เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับ วิธีการสวมใส่หมวกกันน็อกนะครับที่ถูกวิธีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ถ้าอันนี้เป็นหมวกเต็มใบนะครับ ถ้าไม่อยากให้เกิดฝ้านะเวลาใส่ไปแล้วก็ให้เปิดชิวหน้าหมวกก่อน นะครับ แล้วก็สายเนี่ย นะครับยังมี2เส้นนะครับ ก็วิธีที่ผิดผมไม่สาธิตนะครับ เอาเป็นว่าสาธิตวิธีที่ถูกเลยกันนะครับ จับสาย เนี่ยนะครับ จับสาย2เส้นอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ดึงออกด้านข้างนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ นี่ ให้เราสวมมาจากด้านหลังนะครับ เนี่ยด้านหลัง ปึ๊บนี่ครับ แล้วก็ ดันเข้าด้านหัว นะครับ แล้วก็ขยับให้มันพอดี อันนี้เป็นหมวกไซส์พอดีกับศีรษะผมนะครับ เนี่ย มันก็จะแน่นพอดี เสร็จแล้วก็ สายล็อกคางนะครับ แล้วแต่ใครใช้แบบ grip lock หรือดีดีริงก็ว่าไปนะครับ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างทีนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ดึงสายแยกออกจากกันนะครับ แล้วก็นี่ครับดูทิศทางหมวก นะครับ ให้มันมาจากด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยแล้วก็ดึงสายแล้วก็ดึงลงกดลง เนี่ยครับ เท่านี้ แล้วก็ล็อกเหมือนเดิม โอเค เรียบร้อยครับ